ใส่ลงไปแล้วครับผม พริกแกงที่ตำไว้ ชูรส นี่ ใส่ขึ้นทุนๆเลย นะครับผม ไก่ใต้น้ำรสเด็ดเจ้าเก่าเจ้าประจำสูตรจารย์สุข อีสานไทโส้พี่น้อง เด็ดแน่นอน โอ้โห กะเพราเนื้อพริกไทย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสานไทโส้ครับผม วันนี้จารย์สุข อีสานไทโส้มีเมนูแนะนำเนาะ จะทำไก่ใต้น้ำครับผม เนี่ย เป็นไก่บ้านครับ ซื้อมาแล้ว จารย์สุขผ่าชำแหละไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวชำแหละเป็นชิ้น เดี๋ยวจะสับเป็นชิ้นๆนะครับผม เป็นตอนๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์สุขจะขอสับก่อนนะพี่น้อง เป็นตอนพอดีคำนะครับ สูตรไก่ใต้น้ำจารย์สุข นี่พี่น้อง ขออนุญาตสับก่อนนะครับผม ไก่บ้านแท้ๆเลยนะครับผม ใส่หม้อไปเลยครับ เดี๋ยวไปดูการปรุงอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอแนะนำเครื่องเคียงนะครับผม มีพริกเนาะ มีพริกแล้วจะใส่พริกแห้งด้วย ใบกะเพรา หอมผักชี ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ขาดไม่ได้คือขมิ้นนะครับผม ขมิ้นเหลือง เนี่ย ขมิ้นนะครับผม แล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับผม พริกไทยเม็ด โอเคครับ เดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตสับก่อนครับผม นะครับ เดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตตำเครื่องเคียงก่อนครับผม เนี่ย ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด พริก แล้วก็หอมแดงนะครับผม เดี๋ยวพริกไทยเดี๋ยวใส่ทีหลัง แล้วก็ขมิ้นเนาะ ให้มันสีสันมันเหลือง น่ากินนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมดูด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวใส่พริกไทยเม็ดครับผม เพิ่มความเผ็ดร้อนนะ ใส่ลงไปนะครับ ให้มันเผ็ดร้อนนะครับผม บรรยากาศก็ฝนตกนะครับผม ขณะนี้ฝนตกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมดูด้วยกันยาวๆเลยครับผม เดี๋ยวขั้นตอนสำคัญนะครับ เดี๋ยวจารย์สุขจะทำการปรุงก่อนนะครับผม นี่คือพริกแกงเนาะ ที่จารย์สุขตำไว้เนาะ ใส่ลงไปแล้วครับผม พริกแกงที่ตำไว้นะครับผม แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็ชูรสนะครับผม ชูรสนิดนึง โอ้ เยอะไปครับ เยอะไป ชูรส รสดีนะครับผม ชูรสรสดีนะครับผม ใส่ทุกอย่างนะครับ แต่ใส่อย่างละหน่อยนะครับทุกท่าน ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะครับผม น้ำปลาร้านะครับผม น้ำปลาร้าชูรสรสดีแล้วเมื่อกี้ น้ำปลานิดนึง เดี๋ยวตอนสุกค่อยใส่อีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็เกลือนะครับผม เกลือ ตอนนี้จารย์สุขจะทำสักประมาณสามน้ำ ซอสหอยครับผม นี่ ความอร่อยความนุ่มอยู่ที่ตรงนี้แล้วครับผม คนให้เข้ากันเลยนะครับผม น้ำ คนให้เข้ากัน นี่เครื่องเคียง คนให้เข้ากันเลย ใส่น้ำล้างครกเข้าไปนะครับผม น้ำล้างครก ความอร่อยมันจะอยู่ที่น้ำล้างครกนะครับผมทุกท่าน ปึ๊บ น้ำประมาณนี้นะครับผม ประมาณครึ่งขวดเล็กนะครับผม ประมาณครึ่งขวดเล็ก โอเคครับผม เดี๋ยวไปติดตามดูขั้นตอนต่อไปอีกทีหนึ่งครับผม นี่นะครับผม น้ำก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจารย์สุขก็จะเอาน้ำใส่ไว้ข้างบนลักษณะนี้นะครับผมทุกท่าน ก็จะใส่ลักษณะนี้เนาะ เปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะครับผม สักประมาณน้ำละ 10 นาทีเนาะ ประมาณน้ำละ 10 นาทีถึง 15 นาทีนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมทุกท่าน ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเร่งไฟอีกหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมทุกท่าน โอเคครับ นี่ครับ น้ำแรกผ่านไปเนาะ แต่จารย์สุขจะทำการเปลี่ยนเป็นน้ำสองก่อนนะครับผม โอ้โห ไหลขึ้นทุนๆเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อนใส่น้ำสอง เดี๋ยวขออนุญาตคนก่อนทุกท่าน คน ไก่มันมากเลยอ่ะ
ไก่บ้าน
แต่มันอร่อยแน่ครับไก่บ้านแบบนี้ นัวน้ำนัวแน่นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่ น้ำสองก่อนนะครับผม เนี่ย ฟึบ โอเค น่าจะได้ที่แล้ว เดี๋ยวจารย์สุขดูก่อนว่ามันเปื่อยยังเนาะ โอ้โห ก่อนเนาะกลัวมันเหนียวเนาะ สองน้ำแล้วครับผม ไก่บ้านปกติมันไม่เหนียวครับไก่บ้านถ้าเป็นพวกไก่ชนพวกไก่เหนียวอะไรอย่างเงี้ยจะเหนียว ถ้าทำอย่างนี้ก็จะอร่อย เปื่อยแล้ว เดี๋ยวใส่ผักลงไป หอมผักชี แล้วก็กะเพรานะครับผม ใบมะกรูด ใส่ไป ใส่ไป โอ้ยหอมเลยพี่น้อง หอมแล้วหอมแล้ว หอมผักกะเพรา นี่ครับผม มากินข้าวน้ำกันนะเนาะวันนี้ ไก่ใต้น้ำรสเด็ดเจ้าเก่าเจ้าประจำสูตรจารย์สุขอีสานไทโส้พี่น้อง เด็ดแน่นอนโอ้โห
แค่นี้ก่อน
เต็มหม้อเลย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะทุกท่านเดี๋ยวไม่พอเราค่อยมาเติมใหม่นะครับผม น่ากินมากเลยอ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้อีกรอบนึงอ่ะมาสับเสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวมากินข้าวเมนูมื้อเย็นกับไก่ใต้น้ำของจารย์สุขเลยครับผมวันนี้
สวัสดีค่ะ
เด็ดแน่นอนครับผมไปลงมือเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันจะ มืดจะค่ำเนาะกินแล้วก็พักผ่อนนะครับผมไก่ใต้น้ำสูตรเด็ดโอ้โหเป็นน้ำพออุจุครับผม
ไก่เป็นตัวเลย
กินไก่เป็นโตเลยพี่น้อง
ตับมันบ่มีอ่ะ
นี่ครับ
นี่อ่ะ
มัดราคาแรกมาเนี่ย ไก่บ้าน สุดยอดเลย นานๆกินเนาะ
ต้องแทนกระดูก ละลายในปากเลย
เปื่อยกำลังดี มาแล้วครับผม มากินข้าวเมนูมื้อเย็นด้วยกันเนาะ เมนูไก่ใต้น้ำพี่น้องแซ่บ กินร้อนๆเลย พี่น้อง จะนัวกว่าไก่เหนียวนะครับผมไก่เหนียวก็ทำได้นะครับผม แต่เนื้อมันจะเหนียวสักหน่อย
อันนี้ละลายในปาก เผ็ดของพริกไทย
แซ่บๆเลยพี่น้อง น้ำมันก็จะออกเหลือง เราอยากจำน้ำ เป็นตอนเลย น้ำพอดี จำครับน้ำพอดีโอจุก
บ่งั้นอยู่อ่ะ
เปื่อยกำลังดีเนาะ ตอนใหญ่ๆเลย
เลิศ
เนื้อเปื่อยดี
แฮนตีน แฮนตีนมันก็ มันตีนมันยังเปื่อย
ขออนุญาตใช้มือเลยครับผม ใช้มือคำสอน
ดูดนิ้วเลยว่ะ
จงไปล่างเลยเนาะ
อันน้ำ
ลองไปทำตามสูตรจารย์สุขดูได้นะครับผม
กันแซ่บอีหลี แก้มก็ดีนะ
เป็นกับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดี
กับแก้ม เลิศเล่นเลย
ครับผม รสชาติจะ เผ็ดร้อน
กินในเพิกเนี่ย กินในเบิด
มันมีแต่สมุนไพรไทยเนาะ กะเพราเม็ดพริกไทยข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ขามัน
ร้อน
เผ็ดลึกๆ เล่ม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 
ก็ เหมาะสมกับเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวจารย์สุขกับแม่แพรวา Channel ก็จะขอตัวลำลาเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผมเดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ